ส่วนวันหยุดนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
และหลายคนก็เตรียมพร้อมที่จะไปทำบุญกันแล้วแต่ว่าบรรยากาศการขายสังฆภัณฑ์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนเริ่มที่จะมาเลือกซื้อสังฆภัณฑ์แล้วก็ชุดสังฆทานเพื่อจะถวายพระในวันอาสาฬหบูชาแล้วก็ข้าวพรรษาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ช่วงปลายสัปดาห์นี้เนี่ยตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถึงสองวันนะคะโดยวันเสาร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยก็จะตรงกับวันอาสาฬหบูชาค่ะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็จะตรงกับวันเข้าพรรษาก็เลยทำให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้เนี่ยเริ่มจะออกไปห้าสื่อสังฆภัณฑ์แล้วก็ชุดสังฆทานเพื่อจะเตรียมถวายพระในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจการจำหน่ายสังฆภัณฑ์แล้วก็ชุดสังฆทานบริเวณด้านหน้าวัดหาดใหญ่ในหรือว่าวัดมหัตตมังคลารามก็เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเริ่มเอาเครื่องสังฆทานแล้วก็ชุดสังฆทานเนี่ยเอามาตั้งหน้าร้านอย่างหน้าตานะคะเพื่อจะสร้างบรรยากาศการจับจ่ายในวันพระโดยที่ร้านสังฆภัณฑ์ปาคัมภีร์ซึ่งเปิดขายมานานว่าสิบปีค่ะแล้วก็มีคุณลุงทิเบตปิยะไกวันเป็นเจ้าของร้านบอกว่าบรรยากาศการซื้อขายชุดสังฆทานในปีนี้เนี่ยเริ่มจะมีพี่น้องประชาชนมาเลือกห้าซื้อกันหน้าร้านเพิ่มมากขึ้นว่าทุกๆวันซึ่งก็เป็นปกติของช่วงก่อนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็คาดว่าลูกค้าก็จะเข้ามาที่ร้านมากที่สุดก็น่าจะช่วงปลายสัปดาห์นี้แหละ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกบายใจที่คาดข้องได้แล้วก็ดีใจที่ชาวพุทธเห็นความสำคัญแล้วก็เป็นรวมเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะลองฟังเสียงของเจ้าของร้านแรกค่ะ
พอสมควรเลยครับ เพราะลูกค้าก็มากันเรื่อยๆ ทยอยกันมาช่วงทำบุญเข้าพรรษาก็มีครบวงจรทุกอย่างป้าราจีวรพวกสังฆทานพวกสบายใจ ขอก็ขายได้ อะไรก็สะดวกทุกอย่าง มันสองร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าสามร้อยกว่าสามร้อยหกเก้า แล้วพวกเทียนพวกนี้ก็มันต่างราคาเล็กใหญ่ก็ว่าไปตามก็เชิญมารับชมสินค้าได้ครับราคาเป็นกันเองครับไม่แพงร้านป้ากะพีนาวัดใหญ่เลยตรงกับประตูวัดเลย
สำหรับชุดสังฆทานค่ะก็มีราคาที่แตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับขนาดประชาชนก็สามารถเลือกซื้อได้ในราคาที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นสังฆทานชุดเล็กเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขนาดกลางเนี่ยชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีชุดใหญ่ขันค่ะเริ่มตั้งแต่สามร้อยหกสิบเก้าบาทขึ้นไปนอกจากนี้ค่ะสังฆภัณฑ์อื่นๆที่ได้รับความนิยมก็คือเทียนพรรษาโดยเทรานเนี่ยมีหลายรูปแบบให้เลือกและก็หลายขนาดด้วยทั้งเทียนปกติแล้วก็เทียนที่ออกแบบเป็นลวดลายที่สวยงามราคาก็เริ่มตั้งแต่หลักร้อยบาทขึ้นไปค่ะ ทางนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าค่ะต่างก็เชิญชวนนะคะให้ชาวพุทธเนี่ยมารวมพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่จะถึงนี้เพื่อที่จะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเฉพาะธุรกิจสังฆภัณฑ์ที่จะพลอยคึกคักไปด้วยค่ะอืม
นี่ยังร้านสังฆภัณฑ์ปลาคัมภีร์เนี่ยอยู่หน้าวัดพอดี
อืม อืม
บรรยากาศก็เริ่มคึกคักเพราะว่าพี่น้องประชาชนจะเดินทางไปทำบุญก็
ค่ะ
จะแวะหน้าวัดก่อน
ก็ต้องแวะก่อนหาที่หน้าวัดยังไงที่สุด
อืม มันนะคะก็เลยแกบอกว่าตอนนี้อาจจะแล้วว่าแม่ขายคึกคักเท่าไรก็น่าจะถึงวันนู้นและวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาก็อาจจะคึกคัก
อืม ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปซื้อแบบก่อนถึงวันหรือว่าในวันนั้นเลยนะไปหาซื้อกันนะวันนั้นก็น่าจะคึกคักมากเป็นพิเศษค่ะ
มัน ถูกต้องค่ะ